เหนื่อยล้ามาจากที่ไหน ก็รู้ว่ามีที่นั้นรออยู่เสมอ ชีวิตนอกเข็มของนาฬิกา ได้พักผ่อนคลายที่ตรงนี้ เลือดลมแล่นไหลหัวใจชื่นดี คือที่ที่แสนรื่นรม
มาเป็นหมอนวด ด้วยที่ตัวเองเจ็บป่วย มีอาการปวดหลัง ปวดขา เดินไกลไม่ได้ เดินไกลแค่สองเสาไฟก็เดินไม่ได้แล้ว พอดีมาเจอเพื่อนที่เขาเป็นหมอนวด เขาก็ทำงานอยู่กับอาจารย์วิทย์ ที่โคราช เขาก็ชวนไป ไม่ใช่ไปรักษา แต่อยากให้ไปเรียนนวด เพื่อจะได้มาดูแลตัวเอง เมนูในร้านจะมีนวดไทยผ่อนคลาย นวดอโรมาที่ร่วมด้วยกับหินร้อน ก็มีแผ่นประคบร้อน ก็จะมีตอกเส้น ศาสตร์ของพระอาจารย์ศรีไพร ที่อยู่ที่อุทัย ไม้อมตะรสที่แกะ เส้นที่ชิดกับกระดูก เพื่อให้ กล้ามเนื้อที่ชิดกับกระดูกเนี่ยมันคลายการตึงการเกร็ง ทำให้เส้นเลือดเส้นประสาท เดินสะดวกขึ้น แล้วก็หายจากการเจ็บป่วย มีจัดกระดูก ของ ศาสตร์พระอาจารย์ถนอมเพื่อสุขภาพ นคราชคืนชีพ เพื่อปรับสมดุล เลือดลม ให้เดินสะดวก
มันเป็นที่ที่แสนคุ้นเคย ไปที่ไหนมองหาทุกที่เลย ทำให้มีแรงต่อ ทำให้ก้าวต่อไป บรรยากาศละมุนหลากหลาย ชีวิตนอกเข็มของนาฬิกา ได้พักผ่อนคลายที่ตรงนี้ เลือดลมแล่นไหลหัวใจชื่นดี คือที่ที่แสนรื่นรม นวดละไม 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 นวด ละไม